อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีการมานำเสนอครับ เป็นของเล่นโมเดลครับ Hulk ยักษ์เขียวอะไรที่เออน้องๆเรียกพี่ๆเรียกกันนะครับเออผมมีหลายตัวนะครับ ตัวไหนถ้าซ้ำก็ปล่อยต่อได้ แต่ตัวไหนถ้ามีตัวเดียวก็จะเก็บ มีทั้งงานแท้งานจีนนะครับ ของใหม่มือหนึ่งมือสองมีหมดเลยฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับโดยคร่าวๆนี่ตัวนี้ตัวนี้น่าจะไม่ขายครับ มีตัวเดียวเลยนะครับ มีหลายตัวครับ พอดีเป็นคนชอบอยู่แล้วครับ ใครสนใจตัวไหนสอบถามได้นะครับ มีทั้งจีนแล้วก็ของแท้มือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับ อืม ก็มีเยอะนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะทักค่อยๆถ่ายสนใจสอบถามได้นะครับ อ่า ทางเฟซนะครับ นี่ อ่า เยอะมากเลยนะครับ อ่า นี่ นี่ แล้วก็นี่ตัวใหญ่ ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็ใหญ่ นี่นี่ อ่า อันนี้ก็เป็นมือหนึ่ง นี่ก็มือหนึ่ง อ่า นี่ก็เลทหัดนะครับ อ่า นะครับ อ่า ท่านใดสนใจสอบถามมาได้นะครับ อ่า นะครับ ขายเฉพาะบางตัวนะครับที่ซ้ำ เพราะบางตัวผมก็จะมีเก็บไว้สองตัวหรือสามตัวนะครับ อ่า โอเคนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ